ฤดูกาลของการแข่งขัน ในฤดูกาล 2024 ถึงฤดูกาล 2025 ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แน่นอนพวกเราก็ได้รู้บทสรุปของแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็คือลิเวอร์พูลของพวกเรานั่นเอง หลังจากที่พวกเรา ฉลองแชมป์กันอย่างชุ่มปอดชุ่มฉ่ำนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้ปล่อยนักเตะให้กลับไปพักผ่อนกับครอบครัว เพื่อที่จะเติมพลังงานและก็จะกลับมาเข้าสู่โหมดของการเตรียมทัพเตรียมทีม เพื่อที่จะสู้ศึกในฤดูกาลต่อไปนะครับท่านผู้ชม และแน่นอนนะครับในช่วงนี้ตลาดของการซื้อขายนักเตะก็ได้เปิดขึ้นแล้วตั้งแต่ในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้มีการทำงานของคนที่อยู่เบื้องหลังกันอย่างแข็งขันมากๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วเราสามารถที่จะผลักดัน ดีลต่างๆนะครับเรียกได้ว่าใกล้ที่จะลุล่วงเข้าไปเต็มทีแล้ว ซึ่งสายข่าวชื่อดังจากทางฝั่งของเดวิดออนสตีนรวมถึงทางฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมารายงานตรงกันนะครับบอกว่า ให้จับตาดูดีๆสถานการณ์ของตลาดของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราในห้วงสัปดาห์นี้ มันเข้าสู่สถานการณ์ที่เข้มข้นสูงมากๆแล้ว มันเข้าสู่สถานการณ์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งยวดเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องจับตาดูดีๆนะครับน่าจะมีข่าวดีนะถ้าฟังจากข่าวคราวของทั้งสองคนนะครับที่รายงานตรงกันนะครับคราวนี้เรามาดูทางฝั่งของ ดีลของมิลอส เคอร์เคซซึ่งก็เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่ง นะฮะที่ต่อมาจากทางฝั่งของเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวานะครับ ล่าสุดนะฮะเรียกได้ว่าตัวนักเตะเนี่ยกระสันกระหาย แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะมาร่วมทัพกับลิเวอร์พูล แต่ติดตรงนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยยังมีการพูดคุยกันในเรื่องของค่าตัว กับทางบอร์นมัธยังไม่สำเร็จลุล่วงนะครับท่านผู้ชมแน่นอนแต่ว่าการเจรจาเนี่ยเข้าสู่ ขั้นสูงสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลือรายละเอียดอีกไม่มากแล้วคิดว่าน่าจะตกลงกันได้นะฮะและก็น่าจะมีข่าวดีกันในห้วงสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันสำหรับในรายของมิลอส เคอร์เคซ ส่วนในดีลประวัติศาสตร์ที่สโมสรของพวกเรา ได้มีการเหยียบนะฮะเรียกได้ว่ามิดคันเร่งกันเลยทีเดียวนะฮะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดสำหรับในดีลของฟลอเรียน เวียตซ์นะฮะ แน่นอนสถานการณ์ณตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีข่าวที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลใจแป้วอยู่เล็กน้อยนะครับเมื่อสายข่าวนะครับ จากทางฝั่งของไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตนะครับรวมถึงฟลอเรียนเฟตเทนเบิร์กเนี่ยบอกว่าทางฝั่งของ เลเวอร์คูเซ่นนะครับต้นสังกัดของฟลอเรียน เวียตซ์เนี่ยได้ตอบปฏิเสธ นะฮะสัญญาที่เป็นทางการในรอบที่ 2 ของลิเวอร์พูลที่ยื่นให้ไปนะฮะ ซึ่งมันข่าวนี้มันก็ทำให้แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปเนี่ย เครียดแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทางฝั่งของไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตนะครับก็ บอกว่าถึงแม้ว่าจะโดนปฏิเสธ แต่ นะฮะช่องว่างระหว่างจำนวน ที่ทางฝั่ง2สโมสรเนี่ยนะครับยื่นไว้ให้กันและกันเนี่ยทางฝั่งของเลเวอร์เนี่ยต้องการ126ล้านปอนด์นะครับส่วนลิเวอร์พูลของเรายื่นไป116ล้านปอนด์ณตอนนี้ช่องว่างของความต้องการของทั้ง2สโมสร มันมีความแคบมันมีความใกล้เคียงเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะจากรายงาน เมื่อครั้งก่อนเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาบอกว่าลิเวอร์พูลมีช่องว่างอยู่ที่20ล้านปอนด์แล้วก็จะมีการ ยื่นทางฝั่งของไอ้หนูนะครับเอลเลียตเข้าไปในสัญญาร่วมด้วยนะครับก็จะสามารถที่จะตกลงกันได้นะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมแต่ล่าสุดนะครับไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตบอกว่าช่องว่างตรงนั้นมันเหลือเพียงแค่10ล้านปอนด์เท่านั้นเองซึ่งริชาร์ดฮิลนะครับก็ไม่รอช้าที่จะเสนอแพ็กเกจ ให้กับทางฝั่งของไซมอนโรสนะครับท่านผู้ชมผอ.การกีฬาของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะฮะให้พิจารณาว่าลิเวอร์พูลจะเสนอโบนัสตามผลงาน ที่ทางฝั่งของฟลอเรนเวียตสามารถที่จะพาลิเวอร์พูลผ่านเข้าไปเล่นในรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เงินจำนวน10ล้านปอนด์ก็จะตกเป็นของเลเวอร์คูเซ่นแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะตรงนี้เป็นกลเม็ดในการเจรจาของทางฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเราซึ่งผมมองว่านะครับลิเวอร์พูลของพวกเราในยุคของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะฮะน่าจะทำได้ตามเป้าหมายนะครับนะในการที่จะ เข้าไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างไม่ยากนะครับท่านผู้ชมด้วย ความเก่งกาจของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตรวมถึงขุมกำลังของนักเตะของพวกเรานะฮะทั้งการเสริมทัพของนักเตะเก่าที่มีอยู่ นะฮะมันน่ากลัวมากๆผมเชื่อว่าน่าจะทำได้นะฮะในส่วนนี้ก็คิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับทั้งสองฝ่ายน่าจะตกลงกันได้นะครับแล้วคราวนี้ทางฝั่งของเดวิสออนสตรีนนะครับก็บอกว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็มีการเจรจากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับและก็มีความคาดหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้สัปดาห์นี้จะเป็นสุดสัปดาห์ที่มีความสำคัญมากๆนะครับทางฝั่งของเดวิดออนสตีนก็ย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับและนะฮะสำหรับข่าวมันก็มีมานะฮะอันนี้เป็นข่าวเสริมนะครับท่านผู้ชมนะจากสถานการณ์ของตลาด นะครับบอกว่าทางฝั่งของ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะฮะ ในช่วงของการ พักผ่อนของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ได้เดินทางไปพูดคุย กับทางฝั่งของรายานแชคลี่นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นมิดฟิลด์ ตัวเกมรุกนะครับของทางฝั่งของลียงซึ่งก็ประกาศออกมาชัดเจนแล้วว่าอยากจะย้ายทีมในฤดูกาลนี้นะครับค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราภายใต้การทำงานของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้มีการขยับไปพูดคุยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ แล้วพอมีการพูดคุยเสร็จนะครับก็ได้มีการเร่งในการปิดดีลฟลอเรียน เวียตซ์ซึ่งแน่นอนเป็นการทำงานในเชิงรุกนะครับเรียกได้ว่ามีการคุยทั้งเป้าหมายอันดับที่1นะฮะแล้วก็มีการคุยในเป้าหมายที่2ด้วยนะครับเผื่อเป็นแผน2ไว้นะครับท่านผู้ชมเผื่อแผนแรกในล่มเราก็จะได้เดินหน้าในแผน2กันต่อไปนะครับซึ่งหลังจากพูดคุยแล้วนะครับแน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็คงจะได้ล่วงรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง สัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับถึงได้มาบอกทางฝั่งของคนที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเจรจาให้เร่งปิดดีลซะนะฮะเอาให้ได้สำหรับฟลอเรียน เวียตซ์นะครับนะซึ่งแน่นอนแหละ ผมมองว่าการไปคุยเนี่ยมันก็เป็นการทำงานที่มีความรอบคอบพอสมควร และในขณะเดียวกันนะครับผมก็มองว่าเหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยก็พยายามที่จะกดดันทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นให้รีบที่จะปิดดีลนี้ให้ได้ซะนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่า คุยกันไม่สำเร็จเนี่ยเราก็อาจจะมีการคุยกับเบอร์2ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะท่านผู้ชมตรงจุดนี้ก็มองได้หลายมุมนะสำหรับการทำงานของลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะ แล้วมันก็มีข่าวที่เป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับฟลอเรียน เวียตซ์นะครับซึ่งในสโมสรเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขาใส่หมายเลข10นะครับมันมีรายงานข่าวออกมาจากทางฝั่งของฟลอเรียน เฟตเทนเบิร์กนะครับได้มีการรายงานข่าวออกมาบอกว่าฟลอเรียน เวียตซ์เนี่ยต้องการที่จะใส่หมายเลข10ซึ่งหมายเลข10เนี่ยก็มีลูกพี่นะฮะมีพี่ใหญ่อย่างอเล็กซิสแม็กลิเตอร์ใส่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะหลายคนก็เมื่อได้ฟังข่าวนี้ ก็ ตำหนิติเตียนไปทางฝั่งของฟลอเรียน เวียตซ์นะครับบอกว่าเป็นแค่คนที่เพิ่งเข้ามานะครับจะมาทำแบบนี้มันไม่ได้นะต้องให้เกียรติรุ่นพี่ที่อยู่ก่อนแล้วก็พาสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลอย่างแม็กลิสเตอร์เนี่ยนะครับและก็ที่สำคัญแม็กลิสเตอร์เนี่ยก็เป็นกองกลางในระดับแชมป์โลกนะจะมาทำแบบนี้ไม่ได้มันเหมือนกับเป็นการไม่ให้เกียรติรุ่นพี่มันเหมือนกับเป็นการหักหน้ารุ่นพี่นะครับนะหลายคนก็มีความคิดเห็นไปในเชิงแบบนั้นมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นแต่ผมอยากให้มองว่ามันเป็นการเสนอออกมาจากปากของนักข่าวเองเท่านั้นเองนะครับส่วนเจ้าตัวเนี่ยผมมองว่าเขายังไม่ได้ขยับอะไรและการที่เขาจะออกมาพูดแบบนี้นะครับทั้งที่สถานการณ์ในเรื่องของการปิดดีลมันยังไม่เป็นทางการผมเชื่อว่าฟลอเรน เวียตซ์ก็คงจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการผิดมารยาทอย่างร้ายแรงมากๆนะครับ ตัวของนักเตะเนี่ยยังไม่มีการพูดออกมานะฮะท่านผู้ชมเป็นการรายงานข่าวออกมาเท่านั้นเองฉะนั้นแล้วใครที่เข้าใจผิดก็ กลับมานะท่านผู้ชมกลับมานะฮะลิเวอร์พูลยังให้อภัยอยู่นะประมาณนั้นนะครับ นะฮะซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับฟลอเรียน เวียตซ์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่สายข่าวพูดนะท่านผู้ชมก็คงจะมีการไปแย่งตำแหน่งกันแล้วล่ะกับทางฝั่งของจามาล มูเซล่านะฮะท่านผู้ชมซึ่งในทีมชาติเนี่ยมูเซล่าเนี่ยก็ใส่หมายเลข10อยู่ถ้าเกิดว่าอยากได้หมายเลข10เนี่ยก็คงจะมีการตีกับทางฝั่งของมูเซล่าแล้วซึ่งในทีมชาติเนี่ยฟลอเรียน เวียตซ์เลือกที่จะหลีกทางให้กับมูเซล่าแล้วฟลอเรียน เวียตซ์ก็ไปใส่หมายเลข17นะครับท่านผู้ชมแน่นอนผมเชื่อว่าเขาก็คงจะ ไม่ไปทำแบบนั้นแน่ๆนะครับกับทางฝั่งของลูกพี่อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็คงจะต้องเลือกหมายเลข17อย่างแน่นอนแหละนะฮะในการใช้เสื้อนะฮะในการลงทำการแข่งขันกับลิเวอร์พูลถ้าเกิดว่าสามารถที่จะปิดดีลได้อย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้โค้ชทวนก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนในห้วงสัปดาห์นี้จะต้องจับตาดูกันดีๆนะครับเป็นสัปดาห์ที่มีความสำคัญจริงๆนะครับสำหรับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล ในเรื่องของตลาดของการซื้อขายนั่นเองนะครับ